3 สถานการณ์ที่คนอื่นบอกว่ายาก แต่ New Triton Athlete บอกว่าง่าย รถใหญ่เลี้ยวยาก แต่ไม่ใช่กับคันนี้ ที่เราได้พวงมาลัยไฟฟ้าครับ การที่เราขับในเมืองเนี่ยครับ รับส่งลูก daily use ธรรมดาเนี่ย feeling ก็คือเหมือนไม่ได้ขับรถใหญ่ สังเกตดูน้ำหนักเบา ควบคุมง่ายนะครับ ค่อนข้างคม ขับสบายทางไกลๆนะครับ ไม่ต้องควบคุมน้ำหนักเยอะ ข้อดีก็คือง่ายๆเลยครับ ไม่เหนื่อย รถคันหน้าเบรกกระทันหันก็หายห่วงเพราะมีระบบ FCM ระบบตัว Diamond Sense ของเราอะครับ จะมีในระบบของตัวเตือนเกี่ยวกับรอบคันของตัวรถเลย เช่นด้านหน้าจะเป็นตัว FCM อะครับ คือเป็นตัวระบบ forward collision เป็นตัวเตือนกันชนด้านหน้าตรง เหมือนตอนที่เราขับเผลอๆ ตอนที่รถติดไฟแดงรถเคลื่อนตัวอยู่อย่างเงี้ยครับ ส่วนด้านข้างครับตัว blind spot warning เวลามีรถแซงมาจากด้านซ้ายหรือด้านขวาครับ ก็จะมีไฟขึ้นนะครับ นี่มีไฟสีส้มๆขึ้นนะครับ เป็นตัว blind spot เตือนเราอีกชั้นหนึ่งเผื่อเราจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้านหลังครับ RCTA ก็คือ Rear Cross Traffic Alert ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังอะครับ ตัวรถเนี่ยกำลังจะวิ่งมาตอนที่เราจะถอยจะมีเสียงเตือนบอกด้วย รถร้อนจอดตากแดดนานไม่เห็นต้องซีเรียส ตัว Mitsubishi Connect ของเราอะครับสามารถตรวจเช็คตัวสถานะของรถเราได้เลย เช่นจะมีสั่งในเรื่องของตัวล็อกรถปลดล็อกรถ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่สามารถสั่งเปิดแอร์ได้ด้วย สมมุติถ้าเราไปจอดตากแดดนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถสั่งสตาร์ทพอเราขึ้นมาไม่ร้อนแล้ว แล้วก็ยังดูในเรื่องของตัวสถานะรถยนต์ด้วย ตัวลมยางต่างๆ ใส่มาให้ครบเลยคันนี้ มาสัมผัสและทดลองขับ พร้อมรับดีลสุดพิเศษได้ที่งาน Motor Expo ปี 2024 เห็นไหมล่ะครับ สถานการณ์ยากๆ เปลี่ยนเป็นเรื่องง่ายๆด้วย New Triton Athlete แล้วเจอกันครับผม
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.